นู่นน่ะ
อืม
นู่นน่ะเอาเกียวนู่นน่ะ
อืม
เป็นยังไงกรอบดีไหม
เนาะ
สุดยอด
มะเขือ
บักเกียวเอ้ยบักเกียว
เดี๋ยวจะขนกลับไปจำปาดงด้วยนะฮะมีอีกไหมครับ
มันแซ่บ มันแซ่บมันแซ่บ
หมอเสียบดอกมันสกปรก
มีไหมมะเขือ
ไปล้างมือเดี๋ยวนี้
นี่เดี๋ยว
ญาติตีหนูแล้ว
อันนี้ญาติที่แท้จริงเลยนะเนี่ย
วันยายจะกลับแล้วค่อยเก็บมาให้
ไปล้างมือเอาไปส่งด้วย
นะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
ล้างมือเลยน่ะ มือน้องมันเห็นรู้ไหม
เดี๋ยวต้อง
ขอบคุณด็อกเตอร์ด้วยนะคะ
ต่อด้วยตัวนี้นะคะ
เล่นขาเล่นขิง
ค่ะ
เอาไปเข้าคอมกัน
พบกันใหม่นะคะ พร้อมกับผลิตภัณฑ์ที่มากขึ้นเรื่อยๆ
เดี๋ยวยายจะทานต่อนะคะ
อืม
FC
ทานมือค่ะ
เพราะว่ายายยังไม่ได้ทานนะคะ กำจนข้าวติดอะไรนะ <laughs> เขาบอกว่าข้าวติดกระดาษ อร่อยอันไหนอร่อยมาก แกงปูใช่ไหมอร่อยหรือว่าน้ำพริกอร่อย
หมดเลยค่ะ
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่าง
เราก็ ตักเอามารวมในจานเหมือนที่วัดเลยค่ะเนี่ย
อืม
เพราะตอนแรกก็กินช้อนค่ะแต่ต่อมาก็มันไม่ใช่อ่ะ
อืม
มันอร่อยใช่ไหมคะ
เด้อเขาอีกกันเปิดได้กระติก
ค่ะ ไม่มีแล้ว
ข้าวเต็มกระติกอยู่
เนี่ยค่ะมันต้องเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ย
ด็อกเตอร์กินข้าวเป็นตาแซบเนาะดูสิหนุ่น
มะเขือแซ่บมากเลย
ฮะอันไหนแซ่บมาก
มะเขือเนี่ย
จะเป็น
มันสดไง
ใช่มันสดมาก
แต่เก็บมาหมดเก่า
เก็บมาคุณป้าเก็บมา
สดกรอบ
อันนี้คืออะไรคะนี่
อันนี้ก็พี่สมปองเก็บ
อันนี้น้ำพริกอะไรคะนี่
ไม่ใช่ไปซื้อตลาดเหมือนที่เราอยู่เมือง
อันนี้มันปลาร้าหรือเปล่า
อันนี้ปลาร้าอย่างดีเลย
ปลาร้า
ไป
ค่ะ
บอง
เอาไปฝากยายก็ได้อยู่บ้าน
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาอันนี้แหละ
<laughs> เดี๋ยววันไปเดี๋ยวจะเอาไปฝาก
ด็อกเตอร์ดูท่าทางทานง่ายอยู่ง่ายทานง่าย นะ
ไม่จริงๆตอนเด็กก็ทานอย่างนี้แหละ
อืม
ไม่น่าถึงไปกับชาวบ้านได้เนาะ
พอโตมา
ถ้างั้นไปกับชาวบ้านไม่ได้นะ
ไปอยู่ไอ้ระบบ ช้อนก็ช้อนกับเขาแต่ความจริงมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
เนี่ยไปกับชาวบ้านได้ตามสบายเลย เดี๋ยวยายจะไปทานต่อค่ะนะ
เอาข้าวมาคืน
อืม
เมื่อกี้ น้องตักข้าวไปให้ทางโน้น
เอาไปส่ง เอาไปเขากล้องแล้ว
อ่ะ
งั้นมันวุ่นวาย
เอาตากล้องถือให้หน่อยจะไปทานข้าวถ่ายพี่ด้วยถ่ายทุกคนช้าๆนะอย่าเร็วถ้าเร็วมันจะวูบ
ยังก็อยากเขากล้อง
เพราะว่ายังไม่มีภาพทานข้าว นี่ปลาร้าบอง เสือพาไปบอกว่า มะเขืออร่อยมาก
มะเขือนี้ อร่อยจริงๆค่ะ
อืม
ก่อ
อร่อยจริง
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แบบ
เผื่อยังเธอทำไม
มะเขือกรอบ
เพื่อ
พอทอดปุ๊บ
เพื่อไม่ให้ดกแซ่บ
บัวไล่
มันก็
ไล่ไงนี่ล่ะ
เวลาเข้าปากแล้วมันแบบ
กินบ่เก่งไง กิน
มันเข้ากันกับน้ำพริกเลย
พอดีพอดี ยายก็
อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ
นะคะหมูก็
ก็เบียร์บอก ซื้อมาจาก ซื้อมา
ยิ่งฝนตกใหม่ๆเนาะอร่อยมาก
อื ม ทำไมแซ่บอย่างนี้
พอมีเพื่อนกินก็กินต่ออีก
กินเลย
ตอนแรกเหมือนจะคล้ายจะอิ่ม
อีเนื้อน้ำ
ไปเอาข้าวก่อน โอเคก่อนย่าเอาไปให้
ไปเอายัง ไม่ต้องไปเอาไว้หันแล้วเขาไม่มี
ไม่ต้องเอากินให้หมดก่อนกินให้หมดก่อน
เดี๋ยวได้เดี๋ยวมันจะเย็น
มันแห้งแล้วบ่แม่มันเย็น
เสือเขาเป็นคนกินเยอะ
นี่เสือไปเห็นเขาป่ะนี่
เห็นแต่เขาจะเป็นคนแบบนี้กินข้าวจะไม่ให้เหลือในจานแม้แต่เม็ดเดียว
อืม
เรากินให้หมด
จะอิ่มไม่อิ่มก็ช่างจะกินให้เกลี้ยงเขาจะเป็นคนแบบนี้
ไอ้
ท่านด็อกเตอร์ ขอกลับก่อนเด้อหรือยังไง
แกงปูนา
เดี๋ยว
ใบรายงานได้สั่งฉันไว้ก็ได้
แกงปูนา อันนี้ปูนาสดๆนะ
ตามนั้นน่ะ
ถ้าไปก็แวะไปเอาถ้าไปไม่แวะก็ไม่เป็นไรจะไปฝากที่นู่น
อ๋อค่ะไม่
แกงปูอร่อยมาก
เนี่ย จะห่อทั้งนั้นแหละ
จ้าจ้า
เหลือ ไม่ใช่บอกว่าเหลือนะ
เพราะว่าจ้าขอบคุณค่ะเพราะว่าแฟนก็จะไปงานจะไปเตรียม
ดีใจนะคะที่เจอคิดถึงแหละ
ทานได้หมูปิ้ง
ธุระเยอะ เขาเป็นไอ้นั่นด้วยไงเปิดเพลงด้วยไงตามงาน
อ๋อเครื่องเสียง
เครื่องเสียง
ยายหลาย
คุมเครื่องเสียง
เติมหายายหลาย หายเร็ว ไปอีกแล้ว
ไปอยู่แล้วเหรอ
ไม่กัดแต่ว่าคาบ
ยายหลายนี่รักเกินแล้วยายหลาย
หนูหวั่นใจมากเลยเอามาสัก
บ้านนี้ไม่กัดแต่คาบ
อันนี้ใส่ใบอะไร
ต้นหอม ผักชีลาว
ต้นหอมผักชีลาวบ่
บองไปเมืองมันนั่นมันไปนอนอยู่หัน
อร่อยมาก แกงปูนะอร่อย โอ้ โอ้ยตับกล่องให้ในเป้งติดเลยกับติดเลย
ไม่ติด
นะ ไม่เกี่ยวอ่ะ มันไม่ติดเขาบอก เดี๋ยวแค่แบบ
นะคะเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบฝากหมายเลข2คนบ้านเราอาสารับใช้พี่น้องในการเป็นตัวแทนของคนเขต5จังหวัดสุรินทร์นะคะธนาคารปูนาบ้านวังเตี้ยหนองไผ่วันนี้ปริญญาหมายเลข2ของอาสาในการทำหน้าที่
ใกล้ถึงวันแล้ว
เอา มาแล้ว
บ้านหนองไผ่
ตาเร็วเนาะ
อืม เขาตาเร็ว มองเห็นทุกคน
อืม
ใช่
ตอนเลือกตั้ง
เขาว่าอะไร
<laughs> โอ้โดนใจ
ตอนเลือกตั้งอยู่ตรงไหนเขาก็รู้จักแล้วก็
อืม
อืม
ยกมือไหว้ด้วยนะคะ
อ่า
มืออ่อนมากเลยนะคะ
ไหว้ไหว้ทุกอย่าง
แต่พอได้เสร็จไม่รู้จักเราเลยนะคะ
อืม
ฝากดูในคลิปเลย จริงเรื่องจริง พอได้ปุ๊บไม่รู้จักเราเลย
พี่น้อง อืม อร่อยอร่อยจริงๆใช่ไหมคะ
อร่อยมาก โอ้ยถ้าทำขายเนาะ ถ้าได้เยอะ
จริงๆเมื่อกี้ตอนอบรม
ๆแล้วเราก็ไปขายใน YouTube
ไม่รู้ยังไงก็ช่างเอาอุ๋งอิง
รับออเดอร์ รัว
อุ๋งอิง
ฝั่งนี้เขาองค์หญิง องค์หญิงก็คือแพทองธาร เพื่อไทย
ๆอ๋อองค์อิง
อ๋อ อืม
ไม่ใช่อุ๋งอิงหมอลำนะ
เออกินแซ่บคักเนาะเจ้า
ไม่ใช่อุ๋งอิงหมอลำนะ
เสือพาไปกินข้าวกับดอกโต้
บ้านยางเตี้ยเลือกตรงไหนเนี่ย
นี่เด้หมู
นี่ไงศาลานี่ไง ตรงสี่แยกเนี่ย แล้วก็หมู่ 7ก็เลือกวัดโอ้ยศาลาเขาเหมือนกันใช่ไหม ศาลาเหมือนกันศาลาตรงสามแยก
ต้องมีไข่ด้วยนะคะมันจะ
ถ้าหมู่
นัวมากเลย
14เอ้ยหมู่ 12ก็เลือกที่ศาลา หมู่บ้านน้องไผ่ก็เลือกศาลา เพราะว่าแต่ละจุดเขาจะมีศาลาในหมู่บ้าน
สลาไปสลามัน
ทุกหมู่บ้าน เพราะว่าหมู่บ้านมันใหญ่เนาะ
นี่ได้บอกเกลือนี่เขาในกระติกนี่ก็อีก
อะไร
ข้าวเหนียวอยู่นี่นี่
ข้าวนึ่งใหม่
เพราะว่า
เขาจะบอกข้าวเหนียวอยู่นี่อยู่นี่ยัง
น่ะ
หุ่นอยู่
นึกว่าหมดแค่นี้
เขานึ่ง ไม่ใช
ว้า
ไม่ไม่
่ เนี่ยเขานึ่งเอาออกจากหัวเดี๋ยวนี้
ทำกินก็ต้องมันเหลือกินนี่
แต่แกงปูน่ะอร่อยมากนะ FC น้องสาวแกงปูอร่อย
ไม่เผ็ดเด็กกินได้
อันนี้อร่อยมากเลยซื้อมาจากไหน
ใส่เกลือเข้มไปสุด
เออ
อันนี้ต้มไข่นะ
ซื้อจากที่ เขาไปดูแล้วทำสะอาดมากที่ไหนนะไอ้
เนี่ยน้ำพริกปลาร้าเนี่ย
ปลาร้าเนี่ยสะอาดเลย
ของใครทำ
เพราะทุกวันเนาะตั้งแต่
อยู่ตลาดที่ขอ
นั่นอ่ะเราก็เลือก
ไอติม
อืม
เห็นแต่เป็นปลาร้าเราก็ต้องเลือกกันหน่อยแหละ
ใช่ใช่
ตั้งแต่ข่าว
ไอติมมันไปมึง หมอเขาเห็ดอา
อ๋อไปดูที่เขาทำก็เลยได้ซื้อมา
อืม
อ๋อ
เราต้อง
ทำพระเจ้านี่ก็พอกิน
ไม่ใช่ของเจ้าอะไรนะ
กินเจ้าเดียว
เข้าไป
เจ้าพระบิดาอะไรนะ
เออไอ้นั่นไม่ต้องพูดถ่ายคลิปอยู่
เอามา อาจจะบอกเดี๋ยวกินเขาว่าแซ่บ
คนนี้เขาทำมานานแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาแบบนั้น
ไม่เอาแบบนั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะยายจะทานต่อนะคะ
ของเราเองมันเป็นปลาร้าต้มหมด
อืม
เอาไปกินหน่อยไหมทำต้มไว้อยู่
เสือกินแซ่บอ้าวเสือจบคลิปให้หน่อย
เทใส่ถุงไปแล้ว
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ดูคลิปให้เสือพาไปนะครับผม
กินไหม มาชิมดูก่อนไหม
อ้าวแล้วของยายเหรอ
เอาไม่ต้มก็ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะ
ได้สมองก็ ให้ได้200วิวนะครับ
ในสูตร